หลงเขา คาเฟ่ เราไปดูนะครับว่ามีอะไร เมนูอะไรอร่อยๆทำไมถึงได้หลงเขา
ลงเขา
หลง
แต่นี่เขาสะกดผิด ใช่ไหม มันน่าจะลงเขาไหมคะ
เขาตั้งใจให้เป็นหลงอ่ะ
เนี่ยหลงเขาเอาภาษาไทยเขาเขียนอย่างนี้ถูกแล้ว หลงเขา
เขาทำให้หลงไหลไงแม่โอ้นั่นไงมันมีน้ำตกแม่ไปไปเราไปถ่ายรูปกัน โอ้
1 2 3
โหสวยนะนั่น
เหลือเวลา5 นาที
ได้อันนี้ไม่ลงพี่ปูเขาใส่เยอะ
ไปกับน้อง
กลัวห่วง
มีเมนูอะไรมั่งเนาะ ดูก่อน โอเคอยู่ อ๋อเจอกลุ่มใหญ่เลย บรรยากาศสวยมากนะครับ โห มา
เจอแล้ว
เจอว่า เดี๋ยวแป๊บนึงเอาไหน มุมไหน
พี่เอามุมไหน
มันได้ทุกมุมอ่ะ
เอามุมนั้น
เอาทางนู้นก่อนจะได้ไม่ติด
หันหน้ามา
มุมนี้
ไหนมุมไหน
เนี่ย
เนี่ยเขาลงเนี่ยมีรอยลงเนี่ย
ห้อยขา
ไปห้อยขา
ไปห้อยขาแล้วถ่าย
ไปนั่ง3 คนเดี๋ยวถ่ายให้ ไปนั่งเลย
มันเหลือไม่เยอะแล้ว มันเหลือแค่หมอบ่อเกลือแล้วก็
เกลือบาหลีโลกสาม
แล้วก็หมายเลข3แล้วก็มันจะมีแต่เป็นถ่ายรูปทั้งนั้นเลยอ่ะไม่น่านาน น่าจะนานที่บ่อเกลือ
ไม่นานอันนี้บาหลี
เหรอ
บาหลีน่าจะต่อคิว นานบาหลี
แกก็ สายชิลเหมือนกันนะ ลุยๆเหมือนกันเนี่ย